กับทศพลหิมพานต์ อยู่วัดหัวช้างเหรอเจ้าวาดวัดนี้ให้หวยเก่งเนี่ย วัดหัวช้างอ่ะลพบุรีอ่ะ จ้า เดี๋ยวจะไปเทศน์กับทศพลหิมพานต์วันที่สิบห้าเมษายน ที่วัดเขาหลังพัฒนาโคกสำโรงจ้าจ้า สาธุ หมดหรือยังจ๊ะ นะสาธุจ้า จ้า จริงเหรอจ้า สาธุ ลืมเนื้อไปหมดเลย ชัยโย นิโสมนาสินา มันเปิดประมันกรองในสังขา รูปเวทนาล้วนอา นิจังเป็นของอาศัย กันอยู่ชั่วคราวไม่นาน ก็เจ้าหมดถ้าเตือนนาน อ๋อมาจากบ้านเด่น อ๋ออาจารย์โอฬารแล้วก็โอฬารไปไหนแล้วนี่ กลับแล้ว เหรอเดี๋ยวโทรบอกให้โอฬารมาหาฉันที่นี่หน่อยสิเดี๋ยวพรุ่งนี้งานที่ยังอยู่เชียงใหม่อีกงานนึงเนี่ย ที่อะไรนะที่ ที่แบงค์ชาติเชียงใหม่ตรงไหนฉันยังไม่รู้เลยเนี่ยจ้ะ อยู่แม่ริมเหรอ เห็นเขาบอกคนที่นิมนต์มาด้วยอยู่ตรงไหนเนี่ย จ้ะเดี๋ยวขอแผนที่หน่อยเนอะแค่เข้าห้างนี่พระก็งงไปหมดเลยโยมจ้ะ สาธุเคยไปแต่ห้างนานนานขึ้นห้าง มันที่นี้ กิตัง มโน ไทยโยนิโส มนาสิกา ละขอโยมัง